สวัสดีครับ พบกับเซียงบอยสายล่าครับ เซียงบอยสายล่างดล่า1วันครับเดี๋ยววันนี้ มาแกะกล่องครับรีวิวครับ คู่กายลำไม้ครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ เดี๋ยวมาแกะดูกันเลย นี่ครับได้มาแล้วครับ แกะดูพานท้ายก่อนครับ โอ้ย โอ้ย ลายสวยงามมากครับ อย่าขยับมาตากล้อง ครับ พานท้ายไม้ประดู่ครับ แกะลายเช็คเกอร์สวยมากครับ วงไกสีดำครับนี่ยึดน็อตข้างล่าง3ตัวครับ สวยครับสวย น้ำหนักเบาครับเป็นไม้ประดู่ครับประดู่ลายเสือครับ เดี๋ยวมาดูรางกันครับ รางเป็นรางอลูครับ รางอลูยาว1.30 m ชัก75ครับ ช่างมณเฑียรครับ ช่างมณเฑียร หน้าไม้ยิงปลาหน้าไม้เชียงรายครับ ใช้เวลาสั่งไม่นานครับ ประมาณ 5-10 วันครับ สวยครับสวย นี่ครับ รางอลูสีดำครับ เดี๋ยวมาดูของแถมครับ อันนี้เป็นของแถมที่ทางร้านแถมมาให้ครับ น่าจะเป็นอุปกรณ์ครบเซ็ตพร้อมใช้งานครับ มาแกะดูกันครับ เข้ามาแล้วก็เข้ามาดูนี่ นี่เป็นของแถมครับ มีแว่นตาครับ แว่นตัดแสง มีลูกดอกครับ มียางหนึ่งคู่ครับ กระบอกสายครับ อุปกรณ์ ครบเซ็ตครับ พร้อมใช้งานครับ นี่ครับ รางประดู่ ลายเสือสวยๆเลยครับ ยังไงฝากเข้าไปติดตามครับ ช่างมณเฑียรครับ หน้าไม้ยิงปลาครับ หน้าไม้ยิงปลาเชียงรายครับ นี่ครับ สวยครับสวย เดี๋ยวประกอบกันเลยครับมาประกอบกันเลย ประกอบดูครับว่าจะสวยแค่ไหนน้ำหนักประมาณเท่าไหร่ครับ ความยาวทั้งลำเท่าไหร่เดี๋ยววัดให้ดูครับ สวยเข้มครับ อันนี้ ทำตามสั่งครับ ออเดอร์ลูกค้าสั่ง ผมชอบแบบเข้มๆครับ เลยสั่งสีแบบเข้มนิดนึง ถ้าจะเอาโชว์ลายก็ได้ครับ เอาแบบสีอ่อนๆแบบโชว์ลายไม้ก็ได้ครับ ตัวจริงสวยมากครับ ดูในรูปที่ช่างส่งมาก็สวยอยู่ครับ แต่ดูตัวจริงสวยครับ สวยมากเลย ถูกใจครับ แกะลายเช็คเกอร์ลึกๆเลยครับ สวยมาก เอามาดูตากล้อง ตรงนี้เป็นใต้ปีกครับ เจาะรูสามรูครับ ตรงนี้ช่างเขาเจาะรูหูกระวินให้ด้วยครับ นี่ครับ ข้างบนก็เจาะครับ เจาะลดน้ำหนักครับ ลายเช็คเกอร์ลึกๆเลยครับ สวยมากเลยครับ ครับ ประกอบกันครับ นะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ สวยงามครับ นี่ครับ อย่าลืมครับ ฝากกดติดตามน้าเขาด้วยครับ ช่างมณเฑียรครับ หน้าไม้ยิงปลาเชียงรายครับ สวยครับ ถูกใจครับ ได้คู่กายลำใหม่แล้วครับ เดี๋ยวไปเปิดตาปืนคู่กายลำใหม่กันครับ นี่ครับ คลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรครับ แกะกล่องลำกาย เอ้ย คู่กายลำใหม่ครับ ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนครับ คลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ เปิดตาคู่กายลำใหม่ครับ คลิปนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ